ขออนุญาตต่อขานะคะเพราะว่าคนละไซส์ <laughs> ไม่ให้ท่านชัชชาติแต่ว่า สุดารัตน์เตี้ยเหลือเกิน ค่ะพี่น้องชาวบางบอนที่เคารพรักคะ ต้องขอขอบคุณที่กรุณา ตากฝนแล้วก็รอฟังพวกเรา โดยเฉพาะเราเองนั้น ต้องเดินทาง มาจากสมุทรปราการบ้านท่านชัชชาติเมื่อกี้ไปเยี่ยมบ้านท่านชัชชาติมานะคะ ก็เลย ล่าไปนิดนึง ต้องขอขอบคุณค่ะที่พี่น้องทุกท่านได้ อยู่รอให้กำลังใจ คิดถึงและก็ขอบคุณจริงๆคิดถึงทุกท่านมากๆค่ะ พี่น้องทุกท่านสบายดีไหมคะ เป็นยังไงคะ 4-5 ปีมานี้ กระเป๋าตุงหรือกระเป๋าแฟบ อ้าวใครกระเป๋าตุงยกมือ กลัวหนุ่มไปยืมเงินหรือเปล่าเนี่ยไม่ยอมยกเนี่ยกระเป๋าตุงเนี่ย ไม่มีจริงเหรอคะ จะแข่งกันกระเป๋าแฟบว่างั้นเถอะ อ้าวใครกระเป๋าแฟบยกมือหน่อย ว้ายยกกันเยอะขนาดนี้ระวังลุงเข้ามาดุนะ พี่น้องคะ นี่แหละค่ะคือ สิ่งที่ เป็นภาระ เป็นคำมั่นสัญญา ที่เราจะต้องเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อพลิกวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ ให้สำเร็จค่ะนี่คือภาระที่เพื่อไทยขอสัญญาค่ะ จะทำงานอย่างหนักให้พี่น้องกลับมากระเป๋าตุงให้ได้ค่ะ อยู่กับใครก็ไม่รู้กระเป๋าแฟบจังเลย แต่ถ้าเพื่อไทยมาแล้วก็ทำงานกันอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้กระเป๋าคนไทยทุกคนกลับมาตุงให้ได้ค่ะ วันนี้พี่น้องลำบากมาก 4-5 ปี ไปเดินทางไปทั่วประเทศ ทุกแห่งทุกที่ บ่นแต่ว่าค้าขายไม่ได้ บ่นแต่ว่า มีแต่คนขายไม่มีคนซื้อ หนี้สินท่วมตัว เกษตรกร ก็ขยันเหมือนเดิมนะคะ ทำงานหนักเหมือนเดิม แต่ขายอะไรไม่ได้ราคาเลย ขาดทุนตลอด ยิ่งทำยิ่งเจ๊ง ยิ่งทำยิ่งจน คนค้าขายในกรุงเทพก็เหมือนกัน เขาขายเขาอยู่ดีๆ การจัดระเบียบ ทางเท้าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ต้องจัดแบบฉลาด กับเข้าใจหัวอกคนทำมาหากิน คนทำมาหากิน ไม่ตัวเล็กตัวน้อยไม่ดูแลเขาไล่ที่เขาอย่างเดียวเนี่ย แล้วชาวบ้านจะอยู่ได้ยังไงคะ เพื่อไทยคิดไม่เป็นหรอกนะคะ ที่ช่วยแต่คนรวย ทำให้รวยมันกระจุกนิดเดียวจนกระจายไปทั่วแบบนี้เนี่ยเพื่อไทยคิดไม่ได้นะ ทำไม่เป็น เราอยากให้คนรวยเนี่ยกระจาย จนให้เหลือนิดเดียวอย่างที่เราเคยทำมาเศรษฐกิจดีกระเป๋าตุง บัตรคนจนก็ไม่เคยอยากจะแจกเพราะไม่อยากให้พี่น้องจน อยากแจกบัตรคนรวยค่ะ และเชื่อว่าพี่น้องทุกคน คนไทยทุกคน เราไม่มีใครที่อยากจะให้เรียกเราว่าคนจน เราไม่อยากจะมาแบมือเพื่อรับการช่วยเหลือรายเดือนเล็กๆน้อยๆเหมือนกับทำให้เราเป็นแผลลึกจนถึงกระดูก แล้วแจกยาแดง เราเชื่อว่าไม่มีใครอยากจะแบมือขอ ไปตลอดชีวิต ไม่มีใครอยากที่จะเป็นคนจนไปตลอดชีวิตเราอยากทำมาค้าขายได้ เราอยากขายของของเราได้ เราอยากมีที่ขายของของเรากลับคืนมา เราอยากขายดีเหมือนเดิม นี่แหละค่ะ และอยากให้กำลังใจ อยากให้กำลังใจทุกท่าน ว่า พวกเรา เข้าใจ เราเข้าใจว่าทุกท่านเนี่ยอ่อนแรงอ่อนล้า แล้วกำลังจะหมดกำลังไปแล้ว4 ปี 5 ปี ไม่ได้เป็นไปตามคำสัญญาเลย บอกว่าจะคืนความสุขให้ ก็คืนให้ ทุกสุขจริงๆมาให้เห็นกันทุกสุข แต่ไม่รู้ตอนมาทุกสุขนั่นน่ะเราอะสุขจริงหรือเปล่าเขาก็ไม่เคยฟังเราเลย เขาก็พูดอยู่ของเขาคนเดียวนั่นแหละ สัญญาบอกว่าจะอยู่ไม่นาน อยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย5 ปีแล้ว นาฬิกาเสีย พี่น้องคะ วันนี้ เรามาให้พลังให้กำลังใจก่อน วันนี้พวกเรา นโยบายของเราเราจะช่วยพี่น้องคนตัวเล็กคนทำมาหากินรายเล็กๆแบบพี่น้องให้ยืนอยู่บนขาตัวเองได้ค่ะ วันอยู่บำรุง สั่งตั้งแต่หัววัน พี่หน่อย เหตุนี้เนี่ยเศรษฐกิจอย่างเดียวนะ พี่น้องตัวเล็กตัวน้อยจะตายกันหมดแล้วโดนไล่ที่ขายของขายไม่ได้ผมเนี่ยอยู่ไม่มีความสุขเลย ผมทุกข์ใจมากที่เห็นพี่น้องเป็นแบบนี้ นี่เขาสั่ง เสียงดังกว่าพ่ออีกเดี๋ยวนี้ น้ำพริกยังขายยากเลย อย่าพูดดังนะเดี๋ยวลุงเขาได้ยินหรอก เดี๋ยวโดนดุหรอก พี่น้องคะวันนี้ เราจะมาเติมพลัง มาเพิ่มพลัง ให้พี่น้องคนตัวเล็กตัวน้อยที่ทำมาหากินนี่แหละค่ะอย่างเราข้างหน้านี่แหละ วันนี้เราจะต้องกลับมาค้าขายดีให้ได้ แล้วท่านเชื่อใจได้ค่ะตลอด 17 ปีตั้งแต่พรรคไทยรักไทยทุกครั้งที่เรากลับมาทำงานเป็นรัฐบาลพี่น้องกระเป๋าตุงทุกครั้งใช่ไหมคะ ถึงเวลาที่เราจะมาทวงคืนความสุขทวงคืนเงินในกระเป๋าของเราที่หายไป5 ปีกลับคืนมาแล้วค่ะ คืนความสุขให้ทุกวันศุกร์ แต่ชาวบ้านทั้งประเทศไม่มีความสุข สุขอยู่แค่คนพูดละมั้ง พี่น้องคะ วันนี้ ต่อยขอเรียนว่า 1. เราจะปรับโครงสร้างหนี้ให้กับประชาชนที่เป็นหนี้ทั้งหลายนอกระบบทั้งหลายเนี่ย เราต้องปรับโครงสร้างหนี้ให้ค่ะ ไม่ช่วยตอนนี้ เปรียบเสมือนพี่น้องเข้า ICU แล้วอะ เข้า ICU แล้วขณะนี้เนี่ย เราไม่ช่วยเติมน้ำเกลือให้ก่อน พี่น้องจะลุกขึ้นมายืนทำงานได้ไหมคะ วันนี้ต้องปรับโครงสร้างหนี้อันดับแรกเลยให้กับประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยค่ะ ธุรกิจ SME ธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อม ที่เป็นหนี้เป็นสินเพราะขายของไม่ได้เนี่ยเราต้องปรับโครงสร้างหนี้ก่อน และเติมพลังให้ด้วยการเติมเงินทุนให้ เติมแหล่งเงินทุนให้ เราจะมีสถาบันสร้างรายได้ ให้กับประชาชนคนตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ย ทุกจังหวัดค่ะ พี่น้องคะ คนรวย ธุรกิจใหญ่ จะกู้เงินสัก100 ล้านนี่ ง่ายนิดเดียว แต่กับไอ้เราเนี่ย จะขากู้สักหมื่นสักแสนเนี่ย มันไม่มีทางไป แล้วไม่มีทางไปแบบนี้ แล้วจะไปค้าขายยังไง จะไปทำมาหากินยังไง แล้วถ้าคนอย่างเราซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศเราตัวเล็กตัวน้อยก็จริง แต่เราคือกำลังซื้อหลักของประเทศคือประชากรส่วนใหญ่ของประเทศถ้าคนส่วนใหญ่ของประเทศหมดแรงแล้วเนี่ยเศรษฐกิจมันจะดีได้อย่างไร อย่างทุกวันนี้ค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจ รัฐบาลประกาศดีตลอดเวลา GDP เพิ่ม ก็จริงของเขานะคะ แต่มันเป็น GDP ของคนรวย คนรวยรวยขึ้นมากเหลือเกิน ใน 4-5 ปีมานี้รวยขึ้นเยอะมาก แต่คนเดินดินกินข้าวแกงอย่างเราเนี่ยจะไม่มีจะกินแล้ว วันนี้ทำไมช่วยเติมพลังให้คนตัวเล็กๆอย่างพวกเราที่เดินดินกินข้าวแกงแล้วก็ ประเทศเดินไม่ได้ค่ะเศรษฐกิจจะเจ๊งหมดเพราะกำลังซื้อไม่มี วันนี้ไปเดินห้าง คนก็เยอะหรอกนะคะ แต่ลองถามร้านในห้างว่าขายได้ไหม ขายไม่ได้ ไปเดินตลาด วันก่อนไปเดินตลาด แม่ค้าก็บ่นอุบเลย บอกแต่ก่อนทำแกง3 หม้อ เดี๋ยวนี้ครึ่งหม้อมันยังขายไม่หมดเลย นี่คือความจริงอันน่ารันทด และเราจะไม่ปล่อยอย่างนี้เด็ดขาดค่ะ เราจะเติมพลังให้คนตัวเล็กแน่นอน แล้วใครที่โดนไล่ที่ทำกินเพื่อไทยจะหาที่ทำกินให้ค่ะ ขายของริมถนน ต้องจัดระเบียบไหมต้องจัดระเบียบแต่มันต้องจัดระเบียบแบบชาญฉลาด คืนทางเท้าให้คนเดินได้ แต่คนขายของก็ต้องมีที่ให้เขาขาย เพราะอย่างน้อยนี่คือตัวอย่างที่ดีที่สุด คือแม่บ้านที่ดี แม่บ้านอาหารถุง ไม่มีแผงลอยละสุดารัตน์ตายแน่ ทำกับข้าวไม่เป็น เดี๋ยวออกจากนี่ก็ต้องแวะแถวข้างทางนี่แหละซื้อข้าวไปให้สามีกับลูก แผงลอยไม่มีสุดารัตน์จะไปยังไงล่ะตอนนี้ หุงข้าวก็ไม่ ทอดไข่ก็ไม่ ต้องอาศัยอาหารถุง เราคืนทางเท้าให้แน่นอน แต่เราต้องมีปัญญาจัดที่ทำกินให้พี่น้องด้วย แค่นี้คิดไม่เป็นก็อย่าอยู่เลยเพื่อไทยมาทำให้เอง เรื่องง่ายง่ายหมูหมู ปีหมูนะปีนี้นะ อะไรก็แล้วแต่ค่ะ ก็ขอให้พวกเราสอบได้หมูหมูด้วยนะ พี่น้องคะ เลือกตั้งครั้งนี้ ครั้งสำคัญ เป็นครั้งที่พี่น้องจะต้องตัดสินใจ อนาคตของตัวเอง ว่าจะอยู่อย่าง 4-5 ปีมานี้ ที่เขาคืนความสุขให้ทุกวันศุกร์ได้เปิดทีวีเจอหน้าหล่อๆทุกวันศุกร์ต่อไปอีก4 ปีหรือ8 ปีเอาไหม ไม่ได้พูดเกินเลยเรื่อง8 ปี เพราะกลไกที่เขาออกมาให้สวที่เราไม่ได้เลือก มีอำนาจมากกว่าเราสวนี้มี250 คนมีอายุอยู่5 ปีสสเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างวันเนี่ยมีอายุแค่4 ปีแต่ละสมัย แปลว่าสวสามารถเลือกนายกได้2 สมัย8 ปีค่ะ อยู่มา5 ปีก็เกือบตายแล้ว อยู่8 ปีนี่ไปฝังกันแน่เลย พี่น้องคะ การเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นครั้งสำคัญมากๆพี่น้องอย่าเลือกเพราะรักใครชอบใคร ต้องเลือกเพราะรักตัวเอง รักตัวเองให้มากๆคิดถึงอนาคตของตัวเอง คิดถึงอนาคตของลูกหลาน แล้วพี่น้องพิจารณาดูเองว่า พี่น้องจะใช้ชีวิตยังไง หลังการเลือกตั้งจะให้ใครมารับผิดชอบชีวิตของพี่น้อง ระหว่างนายกคนเดิม ที่พี่น้องเห็นอยู่แล้วว่า 4-5 ปีเป็นมาอย่างไร ถ้าพี่น้องคิดว่ามีความสุขอยู่กับเขา ก็เลือกใครก็ได้อะก็เลือกเขาได้เขากลับมาแน่นะคะ แต่ถ้าพี่น้องบอกไม่ไหวแล้วมันทุกข์เหลือเกิน ทางเดียวเท่านั้นที่จะออกจากความทุกข์คือจับมือกับเพื่อไทยในวันที่ 24 มีนาคมค่ะ และเพื่อไทยคือกุญแจดอกเดียวที่จะพาพี่น้องออกจากความทุกข์ครั้งนี้ไปให้ได้ค่ะ และสำหรับเขตนี้ กุญแจดอกสำคัญ หุ่นดีๆหน้าตาหล่อๆ แต่หนวดมากไปหน่อย คือวันอยู่บำรุง lucky number เบอร์ 13 เท่านั้นค่ะที่จะพาพี่น้องออกจากทุกข์ออกจากความยากลำบากความยากจนไปได้ และถ้าไปเลือกกันน้อย ก็ตัวใครตัวมันนะคะ เพราะก็จะได้อยู่กับเขาต่อไปนานๆเห็นหน้ากันทุกวันศุกร์ต่อไป ไปเลือกกันน้อยแล้วตัวใครตัวมัน ร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ช่วยไม่ได้แล้วคราวนี้ ถ้าไปเลือกกันน้อย ต้องไปเลือก กุญแจดอกสำคัญวันอยู่บำรุงให้ท่วมท้นค่ะ ถ้า พี่น้องร่วมกันจับมือกับเพื่อไทย เราทำงานสำเร็จในวันที่ 24 มีนาวันนั้นคือวันที่ปลดออกจากความทุกข์ 4-5 ปีค่ะ พี่น้องเลือกเอา ว่าจะออกจากความทุกข์หรือจะอยู่กับเขาต่อไป ถ้าจะออกจากความทุกข์ไม่มีทางอื่นแล้วค่ะกุญแจดอกเดียวเท่านั้นคือเพื่อไทย ทุกเขต เขตไหน ก็เพื่อไทยเขตนั้นแต่เขตนี้รูปหล่อๆ หนวดเยอะมากไป นะคะ คือ ไม่ได้ยินใคร อีกครั้ง อีกครั้ง หมายเลข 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 เลือกให้เข็ดนะคะเลือกให้เข็ดเลือกเยอะๆให้วันอยู่บำรุงเข็ดไปเลยเลือกเยอะๆอย่าเกรงใจ ไปกากบาทมากๆแล้ววันนั้นแหละค่ะพี่น้องเราจะ ทวงคืนความสุขเป็นวันแห่งการทวงคืนความสุขและทวงคืนเงินในกระเป๋าของเรากลับมาได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ขอเสียงพี่น้องประชาชนชาวบางบอนให้กำลังใจ กับนายกรัฐมนตรีของพี่น้องครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับพี่น้องครับ